มีการโหวตวาระหนึ่ง
ค่ะ
ร่างแก้รัฐธรรมนูญฉบับปลดล็อกท้องถิ่น
ค่ะ
เสนอโดยธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจกับคณะ
ใช่เขาล่ารายชื่อค่ะ
กับประชาชนอีกกลมๆก็คือ 80,000 ชื่อ
76,000 ใช่ค่ะ
70,000 ชื่อ
76,000ค่ะ
76,000 โอเค
ค่ะ
254
ค่ะ
ต่อ 245 คะแนน
ค่ะ
รับหลักการวาระหนึ่งร่างแก้รัฐธรรมนูญฉบับธนาธร
อืม
งดออกเสียง 129 รับหลักการมากกว่าไม่รับหลักการใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ปรากฏว่าไม่ผ่าน
อืม
ร่างก็ยังตก
ค่ะ เพราะ
ก็เพราะว่าถ้าเป็นเรื่องแก้รัฐธรรมนูญนั้นนะครับ
อืม
จะต้องรับหลักการด้วยจำนวนไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐสภาเท่าที่มีอยู่
ก็เบ็ดเสร็จ
ไม่ใช่ที่มาประชุมนะ
ใช่ค่ะ ที่มีอยู่
เท่าที่มีอยู่ก็คือที่มีอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่
พูดง่ายๆ ถ้ากึ่งหนึ่งก็ต้องอยู่ที่ 361
หมายความว่าต้องเห็นชอบไม่ต่ำกว่า 361 ใน
ความเห็น
254 ที่เห็นชอบรับประการวาระที่หนึ่งนั้น
อืม
ปรากฏว่าได้เสียงเห็นชอบจากสวแค่
เสียงสว
6
ใช่ ไม่ถึง 1ใน3
ซึ่งรัฐธรรมนูญเขาระบุว่าไอ้เรื่องอย่างเนี้ย
อืม
ถ้ามันจะผ่านนะรับประการวาระหนึ่งนะมันจะต้องผ่านด้วยเสียงสวไม่น้อยกว่า
1ใน3ถือคิดง่ายๆต้องมี 83 เสียง อันนี้มันแค่ 6 เสียง มันก็ตกแง่แง่เสียงที่กำหนดไว้
แต่ตรงนี้นะจุดที่น่าสนใจนะถ้าเอา254มาถอดรหัส
ค่ะ
ร่างของธนาธรเนี่ยชนะในสภาผู้แทนราษฎร
อืม ค่ะ
แต่เมื่อรวมกับเสียงของวุฒิสภามันแพ้
อืม
แต่ก็เป็นสัญญาณที่น่ายินดีอยู่อย่างหนึ่งคือสภาผู้แทนราษฎรให้ความเห็นชอบ
ค่ะ
ไอ้ที่ไม่ผ่านเพราะเมื่อรวมสว
เสียงสวมันไม่ได้ 6 เสียงเองอะ
แล้วมันไม่ได้
อืม
ปฏิกิริยาก็กระจุยกระจายว่าที่ผู้สมัครสสพรรคก้าวไกลในต่างจังหวัดด่านหน้ากันออกมาแสดงจุดยืนเยอะแยะเลย
ค่ะ ค่ะ
ตัวอย่างเช่นทินกรอ่อนประทุม
อ่อนประทุม อืม
ก็ทินกรอ่อนประทุมเนี่ยทินกรอ่อนประทุมเนี่ยเขาเป็นว่าที่ผู้สมัครของพรรคก้าวไกลในจังหวัดอีสานจังหวัดหนึ่งผมจำชื่อจังหวัดไม่ได้ร้อยเอ็ดหรือเปล่า
อืม ค่ะ
ไม่แน่ใจนะร้อยเอ็ดหรือเปล่า
อืม
ไม่แน่ใจว่าร้อยเอ็ดหรือเปล่า
ออกมาเหมือนกันแสดงสะท้อนในเรื่องนี้ทำเพจเลย
ออกมาแสดงจุดยืนเลยสภาตีตกปลดล็อกท้องถิ่นวุฒิสภาคือผู้ขวางความก้าวหน้าของประชาชน
ทางความ นี่เขาเขียนแบบฟันธงไปเลย วุฒิสภาคือผู้ขวางทางความก้าวหน้าของประชาชนที่แท้จริง ส่วนสสนั้นพรรคใดงดออกเสียงต้องประณามกันแล้ว นี่
อ่ะทินกรอ่อนประทุม
ใช่ค่ะ
และทีนี้หมดเวลา
หมดเวลาเราสองคนขออนุญาตลาไปก่อนเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนสวัสดี